สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Bell Ksr นะครับผมวันนี้ผมจะเดินทางกลับจังหวัดสงขลานะครับด้วยเจ้า Exciter 155 6 เกียร์นะครับ VVA นะครับ จริงๆผมถ่ายคลิปแล้วนะครับ ตอนที่เอารถกลับมาจากร้านช่างก๊อฟแต่ว่าเกิดปัญหาครับไม่ติด นะก็เลยเป็นว่ามันต้องทิ้งครับคลิปนั้นก็เลยว่าคลิปนี้จะมาถ่ายใหม่นะวันนี้จะเดินทางกลับจังหวัดสงขลา 270 ถึง 300 กิโลนะครับ นั่นคือคันที่หนึ่งอันนี้คือคันที่สองของผม นะครับ KTM Duke 690 นะครับ แล้วยังมีอีก 5 คันนะครับ ตรงนี้ แต่วาฬ LED 57 4วาล์วไม่อยู่นะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงฟันแล้วไม่นานนะครับบังลมปาวานพีเซ็ก KSR ดิมร้อย ดิมน้อย150นะครับคันนี้ก็กำลังจะขายนะครับเร็วๆนี้ ตอนนี้ก็เจ้าของจ่ายมาประมาณ60-70%แล้วนะครับ จ่ายครบ 100%เมื่อไหร่ผมก็ส่งรถให้เขา นะครับผม จอดยาวเลย ตอนนี้คันนี้จบทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ให้ทั้งหมดเลยนะครับโช้คหลังแกสซี่ตัวท็อปท่อหน้าหนูน็อตหน้าคม นะครับปั๊มแล้วก็ชุดสีแท้ทั้งหมดล้อดีนะครับให้ไปหมดเลย นะครับ ก็คิดถึงมันนะครับ แต่ก็ต้องไปต่อนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันนะครับ ที่จังหวัดสงขลานับด้วย Exciter 155 ของผมคันนี้นะครับ ก็วันที่เอามาตอนนั้นเลขไมล์มัน 420 กิโลนะครับ ตอนนี้เลขไมล์ 576 กิโลนะครับ วิ่งไป 156 กิโลเอง ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ นะไป เช็ครถเรียบร้อยนะครับ ล้างโซ่สเตอร์ นะครับ ฉีดน้ำมันโซ่เรียบร้อยก็สามารถเดินทางได้เลยนะครับ รถคันนี้มันเป็นลูก เป็นรถลูก กำลังอัดแล้วนะครับ เป็นลูก 58 เท่าเดิมนั่นแหละแต่ว่า ลูกเดิมเนี่ยผมจะขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูนะครับว่าลูกเดิมของพวก R15 พวกเนี้ยตรงกลางหัวมันจะเป็นหลุมนะครับอารมณ์แบบลูกสูบแบบเวฟ125นะครับประมาณนั้นแหละแล้วก็พอใส่ลูกกำลังอัดนะครับ ก็หัวลูกมันก็คล้ายๆ CBR คล้ายๆแบบมันประมาณนั้น นะครับ แต่ว่า ตรงกลางมันจะนูนขึ้นมานะครับ มันอารมณ์เหมือนลูก CBR เลยเหมือนลูกอะไรวะนึกไม่ออกเหมือนอารมณ์ลูก LHK แล้วก็มาปาดหลบ4วาล์วใส่เวฟมานะมันก็นูนประมาณนั้นแหละก็กำลังอัดเยอะขึ้นนะครับแต่จริงๆคือรถคันนี้ พี่เจ้าของเขาไล่มาสำหรับใส่ท่อผ่าแล้วก็ใส่ล้อ17ซี่ลวดนะครับแต่ผมมาใส่ท่อเดิมแล้วมาใส่ล้อแม็กนะคราวนี้มันเลยส่งผลอะไรนะครับหนึ่งเลยเกียร์6ยาวครับ ยานด้วยทั้งยาวทั้งยานนะครับซึ่งก็มันก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ เพราะว่า เอามาขี่ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปลงสเตอร์หน้าเอาสักฟันหนึ่งเป็น13ฟันมันก็น่าจะวิ่งดีขึ้น นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ผมลอง test ดูแล้วเกียร์6มันวิ่งหน้าไม่ได้แค่130นะครับแต่ว่ารอบเครื่องเหลือบานเลยนะ130ก็จริงแต่ว่า GPS เท่ากันเลยนะเพราะว่าสเตอร์หลังสเตอร์รถพวกเนี้ยพอสเตอร์มันเล็กลงนะครับมันจะทำให้ไมล์รถมันแข็งขึ้น นะพอไมล์รถมันแข็งขึ้นแล้วก็นั่นแหละมันก็แข็งอ่ะหน้าไมล์นะครับแต่ว่า GPS ก็คือเลยแข็งตามนะครับก็ผมว่าถ้าไปใส่สเตอร์เดิมเนี่ยไมล์น่าจะอ่อนประมาณเป็น 10-20 อ่ะต้องมีแน่นอนนะซึ่ง GPS อ่ะผม test แล้ววันนั้นนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเขาไมล์มันเสียนะครับตอนนั้นคลิปนั้นผมเลยไม่ได้ลง นะครับก็เดี๋ยวจะเดินทางนะครับ กลับ ไปที่จังหวัดสงขลานะครับผมประมาณ270-300 กิโลนี่แหละแต่ว่าน่าจะติด300นะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องแวะไปร้านช่างนูนไปดู57 4วาล์วหน่อย นะครับผมจะไปดูว่ารถเป็นยังไงบ้างนะครับจะเอาจานไฟ S4 ไปให้เขา ก็เดี๋ยวยังไงเสร็จก็ได้อัปเดตกันแน่นอนนะครับ GPS 160 บวกนะครับเห็นแน่57 4วาล์วนะครับในระยะทาง1 กิโล นะครับนิดๆแล้วกัน มันใช้ระยะทางกิโลกว่า ไม่เกินโลครึ่งหรอกครับไม่ก็โลต้นๆน่ะ นะครับ160บวกแน่นอนนะครับขอขับรถเดินทางก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะขับรถไปให้พ่อดูด้วยนะครับเพราะว่า โทรบอกพ่อแล้วนะครับตอนซื้อรถก็ให้พ่ออะไรดูหมดแล้วแต่ว่าพ่อยังไม่เห็นรถตัวจริงนะครับ ใช้เวลาหลายชั่วโมงแหละนะตอนนี้เวลามันบ่ายสองแล้วบ่ายสองกว่าแล้ว นะผมว่าผมน่าจะถึงสงขลาประมาณ6 โมงเย็นนะครับผม โอเค ระยะทาง50 กิโลแล้วนะครับจากเมื่อกี้ตอนที่เปิดคลิปมาจนถึงร้านช่างรุนนะครับตรงนี้มันยังเป็นอำเภอเมืองนะครับแต่ว่ามันเป็นเขตเมืองที่อยู่นอกๆแล้วนะครับจะติดอำเภออะไรวะพรหมคีรีอยู่แล้วนะครับแล้วเข้าไปดู57เราหน่อยนั่นไงจอดอยู่เลย นี่กับ57 4วาล์วของเรานะครับ อุ้ยหัวเครื่องจะชนบางโคลนอีกแล้ว <laughs> นะครับเดี๋ยวส่วนทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวผมค่อยบอกนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ
เนี่ย
57 4วาล์ว
เนี่ยผีหลอกผีหลอกเลโลไม่เล็กก็เลี้ยว
ครับ ครับ ท่อโคตรดังเลย57ครับ57ไม่ชัก4วาล์ว อันนี้ E85 มันเย็นอยู่
ลองเองเนี่ย
ผมออกมาจากร้านจ้างรูนแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบกลับสงขลานะครับแต่ตอนนี้สภาพอากาศ ตกแน่เมื่อกี้ก็เปียกมาแล้วครับนิดนึงเห็นไหมเมื่อกี้574วาล์วแบบเอาท่อ125ใส่ดูนะครับเพราะพี่รูนบอกว่าคือพี่รูนแกเป็นคนที่ไล่ท่อแบบท่อไม่ใหญ่ นะครับซึ่งคราวนี้ท่อที่พี่เอ็กผ่ามาให้เมื่อตอนนั้นนะครับเมื่อสัก ตอนเดือนกุมภา สำหรับพี่รูนคือท่อแกว่ามันใหญ่ไป ครับแกว่าท่อมันใหญ่ไปแกว่าท่อ step นั้นของแกสำหรับแกน่าจะใส่ประมาณ59ชัก5ครับแต่ว่าพอเราใส่574วาล์วมันใหญ่ไปนะครับแกเลยเอาท่อ125ของลูกในร้านอ่ะ มันลูก59จริงนะแต่ท่อมันเล็กนะพอมาใส่ดูมันท่อโคตรดังเลยนะเดี๋ยวเติมน้ำมันรูต่อโอ้โหทำไมฟ้าข้างหน้าขาวแบบนั้นวะเนี่ย95เต็มถังครับ อ่ะไปครับเดินทางต่อ175 บาทครับ95เต็มถัง ตกประมาณ 4.87 ลิตรแต่ว่ารถคันนี้น้ำมันถังเต็มถังก็น่าจะ5 ลิตรกว่านะครับไปแล้วเดินทางฝนตกครับ ฝนหยุดตกไปแล้วครับเมื่อกี้ฝนมันตกอยู่พักหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้อ่ะตอนนี้ผมอยู่ ตรงนี้มันเป็นเขตจุฬาภรณ์ใช่ไหมวะ เฮ้ยไม่จุฬาภรณ์ตรงนี้มันเป็นเขตชะอวดแล้วอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีนะครับแต่ว่าทางที่ผ่านมาเมื่อกี้คือฝนตกยาวเลยครับเนี่ยดูเห็นไหมน้ำยังมีอยู่เลยเนี่ย น้ำยังมีอยู่เลย นะครับก็ตอนนี้เวลาโอ้จะ4 โมงเย็นแล้ว ยังไม่ถึงเลยพ่อผมเป็นร้าน6 โมงเย็นไม่รู้จะทันไหมครับ2 ชั่วโมง แต่ถ้าทัน2 ชั่วโมงเนี่ยคือต้องยืนพื้นแม่110บวกๆเลยนะครับ แบบว่าให้รถไม่ติดไฟแดงไม่ติดอะไรเนี่ยนะครับก็คือไปยาวๆเลยนะครับตรงนี้น้ำมันก็ยังเต็มถังอยู่นะครับก็ตั้งแต่เติมน้ำมันมานะครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณ20-30 กิโลแล้ว นะครับผมลองคำนวณรถรุ่นนี้ดูแล้วนะครับมันกินน้ำมันประมาณโลละบาทครับ อย่างว่ารถมันแต่งมาแล้วนะรถมันมีกล่องมีลูกมีแคมมีเรือนแล้วนะมันก็กินน้ำมันกว่ารถเดิมๆแน่นอนนะก็ถามว่าโลละบาทก็ตีว่าสมมติน้ำมัน95 ลิตร35 บาทนะครับก็วิ่งได้35 กิโลครับประมาณนี้แต่ถ้ารถเดิมๆมันน่าจะกิน45ผมคิดว่านะน่าจะ45 กิโลเมตรต่อลิตรอันนี้มันแต่งแล้วมันก็อาจจะกินขึ้นมามั่งนะแต่ว่าถ้าใส่ท่อผ่าเนี่ยกินมากกว่านี้แน่นอนนะเพราะเราอาจจะบิดเยอะนะ พัทลุงแล้วครับผมตรงนี้เป็นตัวเมืองอำเภอพัทลุงนะครับอ๋อนี่มันเส้นหลักนะครับเรียกกันว่าสี่แยกเอเชียก็ได้ ก็ เมื่อกี้ก็ฝนก็ตกครับเหมือนเดิมนะครับที่หายไปช่วงนึงตั้งแต่ไอ้นั่นอะ อะไรวะชะอวดอะนะครับชะอวดมาป่าพยอมมาเมืองเนี่ย ฝนตกครับ ดูเนี่ยดูไหมดูน้ำเนี่ยดูน้ำที่ เรือนไม้เนี่ยฝนยังติดอยู่เลย ก็ยืนทางไกลยืนพื้นนะครับความเร็วประมาณ100 105ประมาณนี้ครับ กำลังดีนะครับ แต่เราบิดเยอะกว่านี้ไม่ได้ครับมันทรมานรถนะครับเพราะว่ารถมันไม่ข้ามรอบครับสเตอร์มันเล็กเกินนะครับผมสั่งสเตอร์ใหม่ไว้ที่บ้านแล้วนะเดี๋ยวค่อยกลับไปใส่กัน นะถ้าสมมติสเตอร์มันเป็นสเตอร์เดิมของติดรถมันเนี่ย ผมว่ามันจะวิ่งทางไกลมันจะล่องสบายเลยครับ แต่ก็โอเคแล้วนะครับไม่ต้องเร็วเกิน เดี๋ยวคุมรถไม่อยู่ครับแต่ว่าแบบสเตอร์เล็กเกินมันก็ไม่ดีนะมันฝืนกำลังเครื่องครับ แล้วพี่ก็ตัดมาอย่างนี้เลยนะโอ้ฟอร์ดเอเวอเรสต์ พี่ก็ตัดมาโหดเกิน กำลังมุ่งหน้าเข้าอำเภอต่อไปครับอำเภอต่อไปของพัทลุงนี่อำเภออะไรวะ อ๋อน่าจะเขาชัยสนครับเขาชัยสนแล้วว่าเดี๋ยวก็มุ่งต่อไปจนถึงสงขลาเลยครับ จราจรสภ.บางแก้ว ได้130แต่เมื่อกี้130รอบก็ไป 9,000 ประมาณ 9,000 พอดีครับ รอบเครื่องมันยังเหลือประมาณ 2,000 3,000 อ่ะ แสดงว่าถ้าสเตอร์ชุดนี้บิดหมดปอกนะครับแสดงว่าน่าจะวิ่งประมาณ140 กว่า G อ่ะมีแน่นอน นะครับน่าจะได้นะผมคิดว่านะ แต่ตอนนี้เกียร์6ถ้าวิ่งขึ้นเขาอะไรเนี่ยมันจะ มันหนักไปครับ ถ้าพูดง่ายๆคือมันห้อยแหละนะมันห้อย แต่ว่าบางคนไม่ต้องดูไม่ต้องคิดมากว่าทำไมไมค์มันน้อยครับไมค์หนักครับคันนี้ไมค์หนักมาก เหมือนผมวิ่ง100 GPS ก็100นะครับไมค์มันเลยหนักไปดูรีวิวใน YouTube ได้เลยครับไอ้พวกรถเดิมๆอ่ะที่ออกศูนย์แล้ววิ่งกัน150กว่านั้นไมค์เบาหมดไมค์เบาทุกคันครับผมกล้ารับประกันเลย นะครับไมค์เบาแน่นอนนะพวกนั้นรถสเตอร์มันจับความเร็วด้วยสเตอร์หน้าครับไปเช็คดูได้เลย นะครับ150 150บวกบวกอ่ะพวกตระกูล R15 อะไรพวกนี้ก็วิ่งกัน150บวกบวกนะครับแต่ G มันไม่ถึงหรอก ไมค์มันเบาไปเยอะ นะครับลองศึกษาดูนะครับเรื่องไมค์ นะครับบางทีอย่าไปดูอย่าไปเชื่อไมค์เยอะ นะครับเพราะว่า GPS คันนี้ผมวัดมาแล้วนะครับเท่าไมค์เลย แต่ว่าถามว่า130เมื่อกี้เยอะไหมผมว่า ถ้าไปฟัดกับพวกรถที่เป็นสเตอร์เดิมๆนะผมว่าน่าจะฟัดกันได้นะครับไอ้นู้นรถสเตอร์เดิมน่าจะวิ่งไมล์150กว่าเราน่าจะวิ่ง130นิดๆนะครับคิดว่าน่าจะประมาณนั้น โอ้ย แต่ตอนนี้ที่รู้ๆนะครับน้ำมันจะหมดแล้วหาน้ำมันก่อนโอเคสงขลานะครับผม60-70 โลครับถึงบ้าน อีกไกลเลย ถึงแล้วครับผม เดี๋ยวดูเวลาแป๊บหนึ่งเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน นาฬิกา6 โมงครับแต่นาฬิกาผมเร็วไปประมาณ13 นาทีก็ตอนนี้น่าจะประมาณ 5:48ประมาณนั้นครับมาลุ้นกันนะพ่อปิดร้านยัง อ้าวปิดร้านแล้ว ป้าปิดร้านเร็วจังวันนี้ เอาไปบ้านก็ได้ โอเคนะครับผมก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับน่า3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ โอเคนะครับผมก็ ออกมาประมาณบ่าย 2กว่านะเพราะเมื่อกี้ผมแวะ วนด้วยประมาณ20 กว่ากิโลนะครับตอนนี้ก็ถึงพอดีก็เวลานั่งเล่นอะไรอีกนะครับตอนนี้ก็3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับตอนนี้ จะ6 โมงแล้วนะครับก็มืดพอดี นะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เข็ดหมดแล้วนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับล้างรถอีกคืนนี้ โอ้